อ่าฉะนั้นการดูรูปหล่อพระเงินวัดบางคลานก็เหมือนกัน ถ้ารูปหล่อพระเงินบางคลานข้างบนมักไม่เต็มเนี่ย มักจะมีโอกาสแท้ เพราะการเทหล่อสมัยโบราณเนี่ยถูกไหมถ้าเกิดเบ้าไม่เป็นสุญญากาศจริงเนี่ยมีอากาศข้างในเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เดี๋ยวดูก่อนถ้าเชิญเชิญโชคดีอ่านี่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 เม็ดบอล เหมือนเม็ดผ้าเม็ดเม็ดเม็ดผดเม็ดกลากอ่ะ อ่าเนี่ยเม็ดบอลเม็ดพวกนี้ เม็ดพวกเนี้ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจาก อ่า นี่ อย่างนี้ก่อน เพื่อนๆเชื่อไหม พระเครื่องบางอย่างนะผมดูให้แท้ก่อน แล้วเก็บมานั่ง ทำความเข้าใจ ปัญหาของพระเครื่องปัจจุบันก็คือว่า เราจำองค์ที่เขาขายกันได้ เป็นต้นแบบ และเข้าใจว่าแท้เฉพาะแบบที่ขายกันได้ เราก็เลยพาไปตีพระที่ไม่เคยมีใครหยิบขึ้นมาขายว่าเก๊กัน เช่นพระย้อนยุคพระหน้าแปลกพระอีกหนึ่งบล็อกอะไรประมาณนี้ แต่ณวันนี้ถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างและเข้าใจเนื้องานในแต่ละยุค เราจะนะฮะพาพระแท้กลับเข้านะฮะสู่วงการและกลับมาแขวนคอกันได้มากขึ้น พระหล่ออยากทราบว่าท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีประหยัด มีหล่อแบบไม่มีเบ้า ประกบไหมครับคือพี่ต้องเข้าใจก่อนว่าเบ้าประกบคืออะไรก่อน ฉะนั้นเรื่องราวของพระหล่อเนี่ยเราอาจจะมาดูได้ที่วัดถ้ำขุนแผนที่ผมจะหล่อพระมาดูกันได้แต่ณ ตอนนี้ นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนครับว่า เอากระดาษกับปากกามาเตรียมพระหล่อให้พี่ด้วย หล่อแบบไม่มีประกบกับหล่อมีประกบมันเกิดจากอะไรอันนี้น่าสนใจ นะครับ อ่ะหยิบพระหล่อมาให้ผมด้วย อ่ะนี่ คือก่อนจะเป็นพระหล่อเนี่ยเขาจะเป็นแว็ก คือเขาจะเป็นหุ่นเทียนก่อน เขาจะเป็นหุ่นเทียนมีดินน้ำมันไหมลูก นะครับ อันนี้ก็คือพระหล่อ นะ คำว่าพระหล่อเนี่ย ผมต้องบอกคุณเพื่อนแบบนี้ว่า หล่อเนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองก็ได้ จะเป็นเนื้อเมฆพัดก็ได้ เข้าใจไหมการหล่อคือการเทของเหลวแล้วปล่อยให้แข็งตัว อ่ะฉะนั้นพระหล่อเนี่ยเราจะมีกันสองแบบนะครับ นี่คือพระหล่อ คำว่าพระหล่อเนี่ย คุณจะหล่อด้วยทองเหลืองหล่อด้วยทองแดง เทด้วยตะกัวเทด้วยเงินเทเป็นเมฆพัดเทเป็นเมฆสิทธิ์ ก็คือการหล่อ นะ การหล่อก็คือการขึ้นรูปนั่นเอง ขึ้นรูปโดยการหยอดโลหะลงไปก่อนที่จะเป็นแบบเนี้ย เขาเป็นหุ่นเทียนมาก่อน ห้องนี้มีไหม นะครับถ้ามีก็จัดมาให้พี่หน่อย เนี่ยก็คือเขาจะต้องเป็นหุ่นเทียนก่อนแล้วการสร้างหุ่นเทียนเนี่ยให้เป็นรูปแบบเนี้ย ในยุคแรก เขาใช้การปั้น อ่ะอย่างถ้าคุณจะทำพระปิดตา คุณก็ปั้นขึ้นโครงมา แบบเร็วๆนะไม่ว่ากันนะครับ ขึ้นโครงมาเสร็จปุ๊บ อ่า นะคุณก็ขึ้น แขน เนี่ย ไม่สวยอย่าว่ากันนะว่าเข้าใจง่ายว่าเราทำการ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจนะก็จะเป็นงานปั้น อืม ประมาณนี้ นี่เห็นไหม ก็ได้พระแล้ว อยากจะใส่ยัน นะเพื่อนๆอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ยันเทาะ เพื่อนๆก็ใส่ยันเข้าไป เนี่ยต่างๆ อ่ะก็คือการ สร้าง ขี้ผึ้งให้เป็นก้อนขี้ผึ้งแบบนี้ แล้วสุดท้ายนะครับเขาจะเอาขี้ผึ้งอ่ะ
อืม
ตัวเนี้ยไปห่อเข้าด้วยดิน
อืม
พอห่อด้วยดินเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ถูกไหมเขาก็จะเจาะรู
อืม
เจาะรูแล้วก็เผา พอเผาเนี่ยขี้ผึ้งก็จะละลายออก
ใช่
เราก็จะเหลือ ดินที่เป็นโพรง
อืม
ก็เอาดินที่เป็นโพรงเนี่ย จำลองแล้วจำลองอีกอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะสมมุติคุณก็อันเนี้ย คุณก็มีอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็เอาดินไปพอก เนี่ย นะครับพอกปุ๊บนะพอเวลาคุณเผาขี้ผึ้งออกคุณก็จะได้ก้อนดินอย่างเงี้ย เห็นไหมที่มันเป็นที่มันเป็นโพรง เนี่ยคุณก็หยอดโลหะเข้าไป
อืม
พอหยอดโลหะเข้าไปจะถ้าเป็นหยอดหลอดหยอดทองเหลือง อ่าคุณก็จะได้ออกมาเป็นทองเหลือง
อ่า
นะพอเวลาแข็งตัวคุณก็ทุบ
ทุบดิน
ดินออกคุณก็จะได้พระแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างนี้ก็คือ
อ่า ใช่
ปั้นทีละองค์ ฮะปั้นทีละองค์ก็คือจะไม่มีตะเข็บ
อืม
เนี่ยก็คือเป็นงานปั้น แบบ นะสร้างหุ่นเทียนโดยการปั้นเห็นไหมเนี่ย เส้น สังกติเส้นแขนเส้นมือเนี่ยล้วนเคยเป็นเทียนมาก่อน เมื่อวานโคตรมันโคตรคุ้มสำหรับคนมีตังก็จะเป็นประมาณวันพุธนะครับส่วนพอมาในยุคหนึ่ง ยุคนึงนี้คือยุคที่ คิดค้นการสร้างหุ่นเทียนให้ประหยัดเวลามากขึ้น อ่าเขาก็จะมี นะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นที่เป็นของที่ อ่า นิ่มแล้วปล่อยให้แข็งตัวเกิดบล็อกได้เช่นดิน สมมติว่าได้เป็นดินเหนียว เป็นดินเหนียว คุณจะสร้างบล็อกนะครับหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินหรือสร้างบล็อกปิดตาก็ได้สมมติคุณจะสร้างบล็อกปิดตาโอเค คุณก็ นี่ ไปแกะ อะไรที่มันแข็งๆอ่ะจะแกะหิน จะแกะงา จะแกะจากอะไรก็ได้ที่มันเป็นของแข็ง แล้วคุณก็เอาไปกดลง อ่าคุณก็เอาไปกดลง นี่ พอกดลงปุ๊บ คุณดึงออก เห็นป่ะดินเนี่ย ก็เอาไปเผา เผาเสร็จเขาก็จะแข็ง อ่ะอันนี้คือเห็นไหม คุณก็ทำบล็อกด้านหลัง อีกตัวหนึ่งทำแบบเดิมเลย นะครับทำแบบเดิมเลย อ่าถ้าคุณอยากได้หลังเป็น ยัน อ่า คุณก็แค่ แกะข้างหลังให้เป็นยัน
อืมอืม
อ่าคุณก็กดลงไป เห็นไหมครับ อ่าสมมติว่าอันนี้เป็นหลังยัน
อืม
อ่ะนะแล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ย ทำอะไรต่อไหม
อืม
คุณก็ นี่
ทางน้
อ่าแล้วคุณก็ทำอันนี้มาประกบกัน ประกบกันเนี่ยเขาก็จะเจาะรู
ำใช่
ขูดหมุดเพื่อให้ประกบกันได้สนิทอย่างนี้ อ่ะคราวนี้ คุณจะสร้างหุ่นเทียนด้วยวิธีนี้ ก็คือเนี่ยมีรูใช่ไหม
อืม
คุณก็เผาเทียนแล้วหยอดลงไป
อืม
เผาเทียนแล้วหยอดลงไป พอหยอดลงไปปุ๊บพอคุณเปิดฝามาปั๊บคุณก็ได้เทียน
อืม
คราวนี้ด้วยไอ้ฝาสองฝามันจะมีร่องอากาศ
อืม
เวลาคุณประกบคุณเปิดออกมาไอ้เจ้าหุ่นเทียนตัวเนี้ยมันจะมีตะเข็บ
อ่า
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นไอ้งานปั้นแบบเนี้ยมันไม่มีตะเข็บ
ไม่มีตะเข็บ
อ่าแต่ถ้าเป็นหุ่นเทียนที่เกิดจาก นะ การใช้ บล็อกแบบนี้ทำหุ่นเทียนมันทำได้เร็วไงเปิดได้หนึ่งตัวเปิดได้หนึ่งตัวเปิดแบบนั้นปั้นออกมาจะเสร็จ อ่าเนี่ยก็จะมีตะเข็บ ใช่ฉะนั้นพระยุคเนี้ยก็จะเป็นเรื่องราวของพระยุค ใหม่ พระหล่อยุคใหม่ทั่วไป ก็เอาว่านะฮะเป็นพระที่เวลาหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมคุณเห็นตะเข็บไหม
อืม
จะมีตะเข็บ พอทา คือพระที่มีตะเข็บอะมักจะเป็นพระที่ต้องมี หลัง
ใช่
อ่ามียันหลังมีจีวรหลังเนี่ย อาจจะต้อง <laughs> คือเขาต้องการที่ให้การขึ้นรูปทั้งหลังและหน้าเนี่ยเนี่ยจะมีตะเข็บตรงกลาง เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยจะมีตะเข็บ นี่ ซึ่งงาน ถ้าเป็นงานยุคสมัยโบราณยุคปั้น ไม่มี เนี่ยแบบเนี้ยยุคปั้นแบบเนี้ยไม่มีตะเข็บ การเกิดตะเข็บเกิดกาจาง ผลิต ตัวหุ่น
อืม
ว่าใช้สองฝาหรือใช้งานปั้น
อืม
คราวนี้ ถ้าเป็นพระ นะครับอ่าถ้าเป็นพระที่ใช้การปั้น เนี่ยใช้การปั้นแบบเนี้ยผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่า มันจะไม่เท่ากัน นะคุณเข้าใจไหมครับมันจะไม่เท่ากันเนี่ย ขนาดจะไม่เท่ากัน การปั้นยันเรารู้ว่าเป็นคนเดียวกัน
ใช่
นะการวางแขนการวางมือเนี่ยการเฉาะนิ้วเนี่ยเรารู้เป็นคนเดียวกัน เนี่ยการแปะจมูกแปะตาเรารู้เป็นคนเดียวกันแต่ขนาดจะไม่เท่ากันก็ปั้นทีละองค์มันจะเท่ากันได้ไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้การสร้างโดยบ้าประกบเนี่ยมันจะเท่ากันทุกองค์ เท่ากันแม้รอยตะเข็บ
อืม
ถ้าหน้าลึกหลังตื้นเวลาคุณสร้างหุ่นเทียนออกมามันจะเป็นหน้าหนาหลังบาง
อืม
คือรอยตะเข็บเนี่ย
อืม
อ่ามันมันมันจะดูได้มาทั้งรอยตะเข็บอ่ะโอเค เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ อ่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจเนี่ยคือวิธีพระหล่อเนี่ยร่องรอยตะเข็บเนี่ยนะครับเขาเกิดจากกรรมวิธีการทำหุ่น อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย มีตะเข็บแต่บางองค์อ่ะทำไมตะเข็บแทบไม่เห็นคือเขาก็เก็บตอนเป็นเทียนไง
ครับ
เขาก็ขูดเก็บตอนเป็นเทียนอย่างเงี้ยเก็บไม่หมดก็ยังเห็นเส้นเห็นไหม
อ่า
เนี่ยเก็บไม่หมดก็ยังเห็นเส้นตะเข็บ อ่านะครับอันนี้คือ นะ พระหล่อที่มีบล็อกหลัง
อืม
แต่ถ้าไม่มีบล็อกหลัง
อืม
อ่าเทหน้าเดียวก็ได้
อืม
พอเทหน้าเดียวหลังก็จะเป็นแบบนี้ไง เนี่ยแบบนี้คือพระเทหน้าเดียว เพราะไม่ต้องการให้มียันหลัง
อืม อ่า
มีบล็อกก็เทได้
อืม
คราวนี้การพระหล่อเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องของเนื้ออีก
อืม
ถ้าเป็นเนื้อ โลหะ แบบทองผสม
อืม
อ่าเงินทองคำ พวกนี้ความร้อนสูง
อืม
พอความร้อนสูงเนี่ยคุณต้อง ห่อด้วยดินแล้วทำเบ้า แต่มันแตกต่างจากเมฆพัดกับตะกัว
ครับ
เมฆพัดกับตะกัวเนี่ยจุดหลอมเหลวมันต่ำ มันสามารถเอาบล็อกแบบนี้ ประกบปุ๊บแล้วเทแล้วเปิดได้เลย
อืม
อ่าถ้าเป็นตะกัวกับเมฆพัดจุดหลอมเหลวมันต่ำคุณสามารถเทแล้วเปิดเป็นองค์พระได้เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นทองเหลืองทำไม่ได้
อืม
ทองคำทำไม่ได้ทองแดงทำไม่ได้อะไรที่จุดหลอมเหลวสูงอะทำแบบนี้ไม่ได้ อ่าคุณแม่เข้าใจไหมฮะ แล้วก่อนเนี่ยพอได้ตัวนี้มาเนี่ยผมบอกนะก่อนที่เราจะตอนที่มันเป็นดินใช่ไหม ก่อนจะเทโลหะลงไปอ่ะต้องมีการเผาเบ้าให้เป็นสุญญากาศ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เผาเบ้าให้เป็นสุญญากาศคุณจะเทไม่ได้เพราะมันมีอากาศข้างในดันออกจะทำให้พระไม่สวยงาม
อืมไม่เต็มเบ้า
อ่าฉะนั้นแต่สมัยเนี้ยมันใช้การหล่อเหวี่ยง
อืม
สมัยนี้มันต่างกันหล่อเหวี่ยงก็คือว่าหล่อเหวี่ยงสมัยเนี้ยเขาจะเขาจะเป็นรางเหมือนกับ รางไอ้รางกลมๆอ่ะ
ครับ
อ่าคือเขาจะเทรองเหลืองลงไปเบ้าอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วเหวี่ยงเขาชนกันบุ๊บ ทองเหลืองมันก็เข้าสนิทด้วยแรงเหวี่ยง
ใช่
มันก็จะสวยงามแต่สมัยก่อนโดยการหยอดด้วยมืออ่ะ ผมบอกเลยโดยการหยอดด้วยมือในสมัยก่อนน่ะ ที่เขาบอกเวลาดูพระเงินบางคาเนี่ย ถ้าพระหล่อแล้วแต่นะ
อ่า
ถ้าบนศีรษะของท่านเป็นหลุม
อืม
มักแท้ ใครที่เล่นพ่อเงินดอยหอมจะรู้ดีว่ารูปหล่อพ่อเงินดอยหอมอ่ะ จะมีการอุดตะกั่ว
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคือโบอะโบเพราะมันมีอากาศอ่ะมันเทไม่สวยเห็นไหมใครที่เล่นพ่อเงินดอยหอมรูปหล่อพ่อเงินดอยหอมที่ที่เราเซียนพระสมัยก่อนจะรู้ออโต้ว่า นะครับถ้า รูปหล่อพ่อเงินวัดดอยหอมอุดตะกั่วจะแท้เลยสาเหตุที่ตะอุดตะกั่วเพราะว่ามันมีอากาศไงเวลาเทเข้าไปแล้วเนี่ยโลหะมันเข้าไม่เต็ม
ใช่เขาไม่ถึง
อ่าฉะนั้นการดูรูปหล่อพ่อเงินวัดบางคลานก็เหมือนกัน ถ้ารูปหล่อพ่อเงินบางคลานข้างบนมักไม่เต็มเนี่ย มักจะมีโอกาสแท้ เพราะการเทหล่อสมัยโบราณเนี่ยถูกไหมถ้าเกิดเบ้าไม่เป็นสุญญากาศจริงเนี่ยมีอากาศข้างในเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นี่ยังนี่ยังไม่รวมถึง อะไรนะเขาเรียกว่า เม็ดบอล มีเม็ดบอลอีก อ่ามีเม็ดบอลอีกเนี่ยนะมีเม็ดบอลอีกเดี๋ยวดูก่อนถ้าเชิญเชิญโชคดีอ่านี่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 เม็ดบอล เหมือนเม็ดพระเม็ดเม็ดเม็ดผดเม็ดกลาก
ครับ
อ่าเนี่ยเม็ดบอลเม็ดพวกนี้ เม็ดพวกเนี้ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากดินที่พอกอ่ะ
อืม
เป็นเป็นเป็นโพรงอากาศเหมือนกัน อ่าคุณเข้าใจนะ ศีรษะพระบางองค์ที่หล่อไม่เต็ม ไม่ใช่บล็อกเป็นโพรงอากาศบล็อกเต็มดีแต่มีอากาศแต่สำหรับพระที่มีเม็ดบอลเนี่ยคือตอนที่ทาน้ำขี้วัวแล้วพอกดินอ่ะ มันเกิดโพรงอากาศ
อ่าเป็นฟอง
เห็นโพรงอากาศ แล้วคุณแล้วเวลาคุณสังเกตง่ายๆอันนี้บอกทริคให้เลยถ้าเวลาคุณเจอเม็ดบอลพวกนี้นะ แล้วมันไม่มันไม่เกลี้ยง มันจะเป็นลักษณะขรุขระขรุขระเหมือนกับหงอนไก่อ่ะ มันเหมือนรูปูอ่ะ
อืมอืม
เหมือนโพรงอ่ะโพรงน้ำโพรงรูปูเห็นไหมอ่าฉะนั้นถ้าเวลาคุณดูเม็ดบอลเนี่ยดูพวกผิวของเม็ดบอลเนี่ย ถ้ามันกลมดิก มักจะไม่รอด
อื
มันจงใจ อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะขรุขระเหมือนหงอนไก่นั่นคือเกิดแบบธรรมชาติ นะครับอืมอ่ะเมื่อเข้าใจวิธีการผลิตวิธีการเกิดโลหะในแต่ละยุคก็ต่างกัน ใช่ไหมเมื่อวานเนี้ยผมมี พระหล่อให้เพื่อนๆไปอ่ะอันนี้มาพูดถึงเรื่องพระหล่อกันแล้ว อันนี้ยุค ร้อยปี คุณเห็นความแห้งของผิวไหม แบบรวดเร็วอันนี้ร้อยปี อืม นะอันนี้ใหม่ อันนี้พ่อจุนวัดเขาสะพายแล้ง นี่หลังสองพันห้าร้อยต่างกันไหม
ต่างกันพี่
อืมพ่อจุนวัดโคกศูนย์เก้า
อืม
ต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกัน
ใช่
อ่าแต่ถ้าเก๊ ของเก๊ต้องต้องเก็บไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่า เราเข้าใจกัน
เออ
เอาไม่เป็นไรเก๊มันอยู่บ้านนู้นอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันให้เพื่อนเข้าใจแท้ก่อนเก๊มันก็จะไม่เป็นแบบนี้
อยู่บ้าน
เก๊มันจะไม่เก่าไม่แห้งแบบนี้ แล้วใครไปดูตำหนิไม่ดูความเก่าก่อนมีตำหนิคุณก็ซื้อ อ่าแต่ตำหนิมันทำได้แต่ธรรมชาติความเก่านั้นทำไม่ได้
ใช่
โอเคเนี่ยเห็นไหมเก๋ เข้าพวกเขาไหม เนี่ยเก๋เห็นไหม
พระรอหูในตัวถ้าเป็นหูแบบมีรอยเจาะทีหลังจะแท้จะไม่แท้ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยพี่มันอยู่ที่เครื่องมือในแต่ละยุค
อื ม
มันอยู่ที่ววิธีการทำเห็นไหมเนี่ยคุณดูดิ พอเวลาเป็นพระเก๊อะมันใสไหม
อืม
มันใสวาวเห็นไหมมันไม่แห้ง
ใช่
เนี่ยมันใสวาวเนี่ยครับนอกจากใสวาวปุ๊บเนี่ยมันมักจะ เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดไม่เต็มพิมพ์เพราะมันถอดซิลิโคน อ่ะนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟัง นะครับอ่ะคราวนี้บอกว่าแล้วพระหล่อที่เก่าแบบยุคเป็นพันปีเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ร้อยปี อันนี้ร้อยปี อ่า แล้วพระหล่อที่แบบเป็นพันปีอ่ะมันเป็นยังไง นะ คุณอย่าไปคิดถึงพระ
อืม
ให้คิดถึงสิ่งที่ไม่ใช่พระ
อืมใช่ มีตะกัว
เนี่ยพวกแหวนพวกกำไล
อืม
พวกที่ขุดเจอ
ไอ้
พวกหูไห
นกอะไรเว้ย
อ่า ถ้าล้างจะดูอย่างไร พี่ครับคนแก่อาบยังไงก็ไม่มาเป็นคนสาวแล้วครับคนแปดสิบอาบยังไงไม่เป็นสิบแปด
ใช่
นะรถเก่าล้างยังไงคุณก็ไม่ใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่หรอกครับ อ่ะนี่ ขอบคุณครับสำหรับดาวคุณทอมไมทอมนี่แบบนี้เขาเรียกว่า นะโลหะที่หล่อกันเป็นพันปี เนี่ยแบบเนี้ยมันจะเหมือนเป้งเป็ด นะตัวเป็ดที่เป็นเนื้อแบบนี้หรือจะเหมือนพระนะครับ เชียงลุง นะเชียงลุงเชียงแสนเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบนี้เห็นไหม เพราะอะไรเพราะแร่ธาตุสมัยก่อนถลุงมาจากดินมันสกัดให้บริสุทธิ์ไม่ได้ พอมาเข้ากันแล้วมันก็ขมุกขมัวเป็นขี้โคลนแบบเนี้ย เห็นไหมครับแล้วแบบนี้ทำกันได้ไหมอ่ะคุณก็มาดู ของพ่อชูหนองโลงทำกันได้ไหมล่ะ
อืม
คนละเรื่อง
เก่าไม่เท่ากัน
เก่าไม่เท่ากันนี่ เห็นไหม คุณบอกเอ้ยแบบนี้แหละสำริดเงินคุณดูความแห้งความเก่าดิมันเท่ากันที่ไหน
ไม่เท่า
แล้วปัจจุบันเนี่ยบอกเลยนะถ้าคุณใช้ตำหนิคุณจะโดนปิดตาวัดหนังเก๊ทันที
ใช่
ถ้าคุณใช้ความเก่าคุณจะไม่โดนพระปิดตาวัดหนังเก๊เพราะณปัจจุบันการปั้นหุ่นแบบนี้ นะการปั้นหุ่นอ่ะมันปั้นง่ายอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะเพราะปั้นทีละองค์ยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วเขาก็ไปเอาเนื้อแบบนี้มาหล่อ ถ้าใครดูตำหนิเป็นหลักคุณก็จะโดนวัดหนังเก๊
ใช่
ถ้าคุณดูความเก่าเป็นหลักคุณก็จะไม่โดนปิดตาวัดหนังเก๊ณปัจจุบันพระปิดตาวัดหนังที่เอามาขายถ้าคุณเห็นใหม่ๆอ่ะ อ่าถ้าคุณเห็นใหม่ๆอ่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าอันนั้นน่ะมีคนโมเมเอาพระปิดตาย้อนยุคของวัดหนองทรายมายัดขายเป็นวัดหนัง
อืม
อ่าซึ่งปิดตาของวัดหนองทรายเนี่ยอาจารย์เลขทำเนี่ยสวยมากดีมากศักดิ์สิทธิ์มาก
ทำดีจัดจริง
อ่า นะครับแล้วก็เป็นพระแท้แต่เขาเอามาอัพราคายัดขายเป็นวัดหนัง แยกที่พิมพ์ไม่ได้แยกได้แค่ที่ความเก่าครับ เนื้อสำริดคือโลหะอะไร เอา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 คำตอบ แบบวิชาการหรือคำตอบแบบเซียนพระ อ่าถ้าเอาคำตอบแบบวิชาการมาตรฐานสากลโลก ของทั่วโลกที่เขารู้จักสำริดคือยุคสำริด ยุคสำริดก็คือยุคที่มนุษย์เนี่ยมีการผสมโลหะขึ้นมาที่เรียกว่าสำริดเนี่ย นะในยุคสำริดเนี่ยคือการผสมกันระหว่างทองแดงกับดีบุก ยุคสำริดนี่คือเป็นยุคของทั่วโลกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ในวงการพระนะ แต่ในวงการสำริดในวงการพระคือ อะไรที่เป็นโลหะผสมขมุกขมัวหลายๆอย่างเรียกสำริดหมด เพราะอะไรเรียกให้เป็นชื่อสำริดเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนเขาไม่ได้เล่นพระ เขาเล่นวัตถุโบราณ อ่าฉะนั้นนะครับคำว่าสำริดน่ะมันสื่อถึงความเป็นวัตถุโบราณไง เซียนพระก็เลยพาอะไรที่ให้เข้าไปสวมรอยของคำพูดที่เป็นวัตถุโบราณ อารยธรรมสมัยก่อนบอกว่าอารยธรรมอะไรที่เก่าแก่สุดคือขอมหรือละโว ก็เลยไปเอาพระกิ่งตั๊กแตนเนี่ย เนี่ย พระกิ่งแบบเนี้ย
ครับ
ไปบอกเป็นของขอม ไม่ใช่ขอมขอมไม่มีกิ่งตั๊กแตน ขอมมีแต่เทวรูป กิ่งตั๊กแตนแบบนี้เป็นของมอญ ไม่ใช่ขอม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเอาไปถามกรมศิลปากรเขาก็จะบอกว่าเป็นศิลปะมอญ แต่เซียนพระบอกเป็นขอม เพราะอะไรเพราะนะเราบอกว่ายุคขอมยุคละโวยุคชัยวรมันคือยุคที่เก่าแก่ที่สุดโบราณที่สุดก็เลยเอาอันนี้ยัดเข้าไปเป็นวัตถุโบราณ คือยัดไปเป็นของอารยธรรมขอม ซึ่งจริงๆต้องแก้ไขอย่างหนักนะครับนี่ไม่ใช่ขอมนะอันนี้คือมอญ อ่านะครับในฤาษีในกิ่งตั๊กแตนเนี่ยคือมอญ นะครับสำริดชื่อมงคลสำเร็จลุล่วงเอาก็ได้หมดแล้วครับก็เอาว่านะจริงๆแล้วนะตอนที่เขาตั้งชื่อว่ายุคสำริด เขาไม่ได้แปลความหมายว่าต้องสำเร็จลุล่วงมีอิทธิฤทธิ์ยุทธคุณ ผมถามคุณจริงๆนะครับ นะครับคือจริงๆชื่อว่าสำริดอ่ะมันเป็นชื่อที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือนักโบราณคดีเนี่ยเขาเอ่ยถึงยุคของมนุษย์ยุคเหล็กยุคหินยุคสำริดยุคหินนี่คือโบราณสุด ที่ถือค้อนตีหัวผู้หญิงปุ๊บลากเขาทำอ่ะนั่นยุคหิน ถูกไหมมนุษย์หินเฟรชสโตนยังไม่มีโลหะใช้กัน พอมาเป็นยุคสำริดก็คือสามารถที่จะเอาโลหะใต้ดินขึ้นมาถลุงแล้วขึ้นรูปทำเป็นเครื่องประดับทำเป็นอาวุธทำเป็นนู่นนี่นั่นได้ นะครับสำริดโลหะแบบนี้ ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยหรือวงการพระโรมันก็เรียกสำริดที่ขึ้นเป็นเทวรูปโรมันต่างๆก็คือสำริดฮ่องเต้จีนก็เป็นสำริด นี่ฮ่องเต้จริงขุนนางจีนน่ะที่เทออกมานะจะเป็นมังกรเป็นปีเสียแล้วล่ะก็เป็นสำริด ไทยก็เป็นสำริดเนี่ยก็คือโลหะในยุคหนึ่งของยุคสำริด นะครับก็มีความเก่าหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าแต่โดยความชื่อเนี้ยพอเวลาเข้ามาสู่ในสายพระเวทเขาบอกโอเคดีเลยชื่อเป็นมงคลนามเสกแล้วจะได้สำลิดผล อ่ะก็คือได้ที่ว่าโอเคพอมาประกอบกับเข้าสายพระเวทนะเขาถือว่าเป็นเคล็ดที่ดี อ่า ก็คือได้ทุกสิ่งอย่างแต่ไม่ใช่ว่าความหมายของคำว่าสำริดจะเป็นวัตถุมงคลอย่างเดียว อ่าแค่ในสายพระเวทน่ะดูว่าเป็นมงคลนามและเป็นเคล็ดอย่างดีก็เหมือนปลูกบ้านต้องใส่ใบเงินใบทองอ่ะ อ่านะจะได้มีเงินมีทองเข้าบ้านไม่ใส่อุตพิษ นะครับอ่าโอเคตามนั้นนะครับอ่ะก็ผ่านไปโอเคไหมกับไลฟ์วันนี้ อ่านี่ไงนี่นี่นี่เห็นไหมเมื่อกี้จะเหมือนกันไหมเหมือนกันถ้ามันยุคเดียวกันยุคใกล้เคียงกันก็จะเนี่ย นะครับ เนี่ยฉะนั้นพระเครื่องเนี่ยเวลาผมซื้อเนี่ยผมดูให้เก่าก่อนเป็นพระแท้แล้วเก็บมานั่งทำความเข้าใจ นะครับ นี่อย่างเงี้ย เราวิเคราะห์ไปได้ถึงงานพลาสติกเลยนะ
อืม
ว่าพลาสติกแบบเนี้ยเป็นพลาสติกเดิมหรือพลาสติก เอาพลาสติกเก่าเนี่ย มาย้อมแมว
อืม ว่าไง
พี่น็อตพี่น็อตเอาพา
อ่า นะครับถ้าเป็นพลาสติกเดิมน่ะคุณดูดิ การประกบเลี่ยมพลาสติกใช่ป่ะเขาจะเอาตัวพลาสติกเนี่ยมาประกบกันแล้วหยอดน้ำยา
ครับ
แล้วเขาจะต้องทำการอะไรขัด ฉะนั้นถ้าเป็นพลาสติกแท้พลาสติกเก่าเดิมคุณลูบเนี่ยจะไม่สะดุด อ่าคุณลูบเนี่ยจะไม่สะดุดนะครับอ่า เมื่อเป็นพลาสติกเดิม อ่าได้แล้วลูกนะ ต้องไปข้างนี้ อ่านะลูดแล้วไม่สะดุดแต่ถ้าเป็นพลาสติก เก๊ คือเขาก็จะไปแกะจากพลาสติกเก่าอ่ะเอาคัตเตอร์ค่อยๆเซาะถนอมอย่างดีแล้วก็เอามาหยอดน้ำยา เขาไม่สามารถแต่งได้แล้ว เวลาลูบเนี่ยมันก็จะสะดุดคุณก็จะเห็นร่องระหว่างกันนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย